ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้ สี่จำพวกเป็นไฉนคือ นาคที่เป็นอัณฑชะเกิดในไข่หนึ่ง นาคที่เป็นชลาพุชะ เกิดในครรภ์หนึ่ง นาคที่เป็นสังเสชะ เกิดในเถาไคลหนึ่ง นาคที่เป็นอุปปาติกะ เกิดผุดขึ้นหนึ่ง ในนาคสี่จำพวกนั้น นาคที่เป็นชลาพุชะ สังเสชะ และอุปปาติกะ ประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะ นาคที่เป็นสังเสชะ และอุปปาติกะ ประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะ และชลาพุชะ นาคที่เป็นอุปปาติกะ ประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะ ชลาพุชะ และสังเสชะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้แหละ